สวัสดีครับ เจอกับพวกเราทีมงานหลวงงา อีกครั้งนะฮะจากหลังจากอัดไปหลายเทปนะครับ วันนี้เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับ ก็ ว่ากันเลยดีกว่าชื่อเพลงผู้หญิงหน้าหอวงเล็บเปิดใต้ต้นมะม่วงหอเจ็ดวงเล็บปิดวลัยลักษณ์นะฮะ แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนผมอีกแล้วนะครับ ก็เจอผู้หญิงหน้าหอร้องไห้ถูกใจว่างั้นเถอะแต่เขามีแฟนแล้วครับ ก็ไม่อาจทำอะไรได้ก็มาฟังกันเลยดีกว่าพูดมากเดี๋ยวอัดไม่จบกันอีกนะฮะ เชิญครับผู้หญิงหน้าหอวงเล็บปิดวงเล็บเปิดนะฮะใต้ต้นมะม่วงวงเล็บปิดนะครับหอเจ็ดวลัยลักษณ์นะ เธอเป็นใครจะมาจากไหน มายืนร้องไห้ อยู่หน้าหอ เธอเป็นใครฉันไม่สนใจ แต่เธอมายืนร้องไห้ใต้ต้นมะม่วงหน้าหอ ตัวฉันเองก็ได้แต่หวัง ให้รักเธอพัง ที่หน้าหอ ชิดชาดิดาเราชิดชาดิดาเราชิดชาดิดาเราชิดชาที่หน้าหอ อยากให้เธอนั้นร้ายใจ จะได้ไปอยู่ในใจเธอ ไม่มีคำบรรยายใดๆ ไม่อยากฝันไกล ที่หน้าหอ ถ้าฉันฝันไปฉันคงเสียใจ โอ้เพราะแฟนเธอมาอยู่ที่หน้าหอ แล้วเธอคนนั้นกับเขาคนนี้ ดูเธอมีความสัมพันธ์ ส่วนตัวฉันที่อยู่ตรงนี้ เป็นได้แต่ผีเฝ้าหอ ชาชาดิดาดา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  มันเจ็บเหลือเกินมันเจ็บในใจ อยากจะร้องไห้ ที่หน้าหอ ร้องไห้ที่หน้าหอ